มีลู่ทางอื่นที่เป็นหลักสูตรสั้นๆ มันก็ต่อยอดได้ค่ะ
ค้นหาโอกาสตัวเองเปิดตัวเองเข้าไปเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆบ้างเราอย่าด้อยค่าชีวิตตัวเองเราควรสู้แล้วก็พัฒนาต่อไป
คนที่เจอสิ่งที่เราชอบหรือว่าสิ่งที่เป็นอาชีพที่เราจะทำในอนาคตแล้วเนี่ยก็มุ่งเลยครับเรียนรู้มันให้ถึงที่สุด
เราก็รู้สถานะทางบ้านเราอะค่ะว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือตอนนั้นที่บ้านคุณแม่ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซึ่งแม่ก็ต้องส่งน้อง2คนเรียน ตอนนั้นน้องก็คืออยู่มัธยม เราก็อยากให้น้องได้เรียนต่อ เราก็ยังไม่ต้องต่อมหาลัย
พอพ่อแม่เสียก็คือเหมือนชีวิตต้องไปอยู่กับตายายตายายก็คือทำไร่ทำสวนคือเขาไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นพอเรียนจบม.6 ก็สอบติดมหาลัย2ที่แต่ด้วยความที่ตายายไม่มีทุนกำลังทรัพย์ค่ะเราจะเอาไงต่อดีกับชีวิตดีเนาะแบบเราจะไปในทางไหนในเมื่อเรียนก็ไม่ได้เรียน
ช่วงมัธยมขึ้นมาม.ต้นผมจะเริ่มติดเพื่อน ไม่เข้าเรียนจะไม่จบครับติดศูนย์เยอะ เราก็ระลึกรู้ตลอดในตัวเราว่ามันไม่ถูกต้องดำรงชีวิตอย่างนี้ไม่ได้ตลอด
พอจบม.6 เราก็รู้ตัวเองที่บ้านเราไม่ได้มีเงินส่งเราขนาดนั้น เราต้องทำงานก่อนเพื่อแบ่งเบาภาระของแม่ค่ะ ก็คือมีเปิดรับสมัครพนักงานจัดยาที่ห้องยาที่โรงพยาบาลโพธาราม หนูก็เลยลองไปลองสมัครดูก็ได้ก็เลยไปทำงานที่นั่นก็เป็นลูกจ้างอะค่ะ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับงานในห้องยาเยอะแยะมากมาย ก็เลยคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับเรา เราก็เลยวางแผนว่าเดี๋ยวเราจะทำงานเก็บเงินเพื่อจะนำเงินก้อนนี้ไปเรียนต่อเทคนิคเภสัชกรรมเนี่ยค่ะ ที่เลือกอาชีพนี้เพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีงานรองรับค่ะ จบมาก็คือมีงานทำ
เพราะในเมื่อเราไม่มีทุนกำลังทรัพย์ที่จะไปเรียนต่อมหาลัยก็เลยคิดว่าต้องไปหางานทำก็คือเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นบาร์เทนเดอร์ไปเป็นผู้ช่วยกุ๊ก ตอนนั้นก็คือมีโควิดเข้ามาพอดีเศรษฐกิจเริ่มแย่ลงเราต้องหางานสำรองไว้ละอยู่ก็เลยตัดสินใจไปเรียนผู้ช่วยพยาบาลเพราะว่าเป็นงานที่มั่นคงแล้วก็โรงพยาบาลในกรุงเทพต้องการผู้ช่วยพยาบาลเรียนแค่ปีเดียวจบมามีงานทำแน่นอน
มีวันหนึ่งแม่มีดพังแล้วก็ได้เอาไปซ่อมเป็นโรงตีเหล็กเราก็เห็นเขาตีเหล็กอยู่อะไรเงี้ยแบบเฮ้ยน่าสนใจจังอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากลองเรียนรู้ดูก็ไปขอเขาเขาก็โอเคครับ เราตั้งใจไปเพราะว่าเราต้องการความรู้ที่เป็นการทำมีดจริงๆครับเรียนกับแกจนเป็นจนแบบสามารถทำเป็นอาชีพได้
พอจบมาได้งานเลยก็ตรงตามกับที่เราวางแผนไว้ค่ะ คือได้มาลงที่โรงพยาบาลปากท่อเป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานเภสัชกรรมค่ะ ก็คือจะเป็นคล้ายๆผู้ช่วยเภสัชอะค่ะ
จบมาก็ได้วุฒิผู้ช่วยพยาบาล1 ปีจบปุ๊บไม่เกิน1 เดือนคือได้งานทำเลย ที่คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลค่ะ
พอเราไป upskill มาแล้วการเชื่อมเจียการอะไรเงี้ยเราได้ฝึกมาเยอะเลยเราก็เลยมาทำมีดขายอย่างน้อยฉันก็มีตีมีดเนี่ยแหละเป็นอีกหนึ่งอาชีพก็น่าจะรอดแล้วว่าไม่ตกงานหรือว่าแบบไม่เป็นคนว่างงานแน่ๆมันก็เริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเนาะเริ่มมีกำลังใจในตัวเองด้วย มีวันนี้ได้เนาะผมมองว่าตัวเราเองมันคือความพยายามที่ว่าบางทีก็มีท้อบ้างบางทีก็มีแบบเอ้ยฉันอยากเลิกทำบ้างต่อให้เรารู้สึกอย่างนั้นนะเราก็ยังไม่ทิ้งมันไม่ใช่แค่ว่าเรียนตีมีดจบแล้ว การเรียนรู้ของคุณจบมันไม่ใช่อย่างนั้นพยายามที่จะเรียนรู้กับมัน
ชีวิตมันต้องเดินไปต่อเราก็ต้องสู้ด้วยตัวเองค่ะถ้าเราไม่สู้ชีวิตเราก็จะอยู่แค่จุดนั้นมันก็ไม่เดินหน้าต่อไปรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากที่แบบสามารถสู้มาถึงวันนี้หนูก็สามารถมีเงินส่งให้ตายายได้ดูแลตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องพึ่งใครคือพึ่งตัวเอง
จากที่เราเริ่มจากไม่มีอะไรเลย เราสู้มาด้วยตัวเราแล้วรู้สึกภูมิใจตัวเองมากค่ะที่ได้เป็นเสาหลักให้ครอบครัว ถึงหนูจะก้าวช้ากว่าคนอื่น แต่หนูก็ไม่คิดที่จะหยุดก้าว ไม่คิดที่จะหยุดเรียนรู้ จึงทำให้หนูมีวันนี้ค่ะ